คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นรายการที่มีเนื้อหาสาระเหมาะสำหรับผู้ชม 18 ปีขึ้นไป และควรชวนกันกดติดตาม การดื่มสุราทำให้เมาและติดลม
พบกับผมเลาะบ่อฟิชชิ่งวันนี้ผมจะมารีวิวการทำกับแกล้มวันนี้นะครับผมจะมีเมนู
อืม คั่วแฮม
ของเหนือนะครับคั่วแห้งไก่เดี๋ยวผมจะ
แนะนำผัก
แนะนำผักให้ดูนะครับ
เออ
อันนี้ ถ้าคนเหนือจริงจะรู้จักนะครับเขาเรียกว่าใบกุศล
โกศลนี
ครับผม
่
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กะเพราควายหรือว่าใบ
โอ้โห โอ้โหเหมือนกัน
ใบจันนะครับ
ไปจันเงี้ย
ใบจันที่ให้แล้วก็
เออ
ต่อไปนะครับจะเป็นกะเพรานะครับ จะเป็นกะเพรานะครับเป็นกะเพรา วันนี้มา คั่วไก่ครับจะมี
พริกเออพริกเขาโขลกแล้ว
ไก่ตัวนี้ผมต้มไปแล้วเพราะว่าไก่เป็นมันเนื้อมันเหนียวมากนะครับผมเลยต้มก่อนนะครับต้มก่อนแล้วจะเอามาผัด
เหนียว อ่า
เครื่องปรุง
โขลกแล้ว
อันนี้เป็นตำเสร็จเรียบร้อยแต่ผมเอาปรุง
เรียบร้อย
เครื่องปรุงไว้ข้างในนี้นะไปดูขั้นตอนเริ่มการทำเลยดีกว่าครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
นะ
โอเค
ตอนนี้ผมจะ เปิดแก๊สก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวให้น้าสงคราม นะครับโชว์เมนูนะครับ
เออ เลย
เราอันดับแรกเราต้อง
เปิดกระทะแป๊บนึงแป๊บนึง
รอน้ำมันให้มันร้อนนิดนึงนะครับ
ครับ นิดนึง
นิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะเนี่ยทำกับแย่มแบบ ต้มแล้วแต่มันเหนียวมากไม่รู้ว่าเป็นไก่อะไรไม่เหมือนเป็นไก่บ้านนะครับ
เออ
และอันนี้เรา ทอดพริกก่อนนะครับ เราทอดพริกก่อนนะครับ นี่ครับ พอหอมนะครับ พอหอม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับออกมาให้น่าดูนี่ ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วครับท่านผู้ชมผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ตกปลาพาเที่ยวนะครับแต่คลิปนี้ยังเป็นเลาะบ่ออยู่นะครับ ไปดูทำต่อเลย เราก็ตักไก่นะครับใส่นะครับ แล้วก็ตักไก่ใส่ นี่ครับ ผมไม่ได้รีวิวการตำน้ำพริกให้ดูนะครับ
เออ เดี๋ยววันต่อไป
แน่นอน นี่นะครับเราว่าให้มันเข้ากันนะครับ หอมมากครับท่านผู้ชม หอมมากเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้ ว่าแบบ อาจจะแบบเขาเรียก
คอแห้งคอแห้ง
นี่ใส่อะไรครับเนี่ย
น้ำตาล
น้ำตาลนิดนึงนะครับน้ำตาลนิดนึงช้อนหนึ่งนะครับ
ช้อนหนึ่งพอ แล้วแต่ ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะนิดหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวผมมีน้ำชามาเสิร์ฟ คุกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีน้ำชามาเสิร์ฟ
โอ้ยน้ำตาล
เพราะเราทำ เอา คลิปกับแก้มอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ
เอาไอ้นี่ใส่หน่อยครับ
อันนี้เป็น
น้ำมันหอยฮะ
น้ำหอยเหรอ
น้ำมันหอยนิดนึง
หมดพอดีเมนูเนี้ย <laughs> หมดพอดีครับ เอาน้ำซุปใส่หน่อยครับให้มันแบบ
น้ำซุปไก่
มีน้ำ ให้มันน้ำสุกอีกหน่อย
อันนี้ชานะครับ
ชา
ชานะครับ เป็นน้ำชาสูตรโดยเฉพาะนะครับ โอ้หอมมากครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมยืนอยู่ตรงนี้นะจะได้กลิ่นความหอมเหมือนผมเลยครับ หอมแบบ
ปิดก่อน ปิดก่อน
ดีนะ
ปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวผมจะ
ไม่ โอ้ปิดก่อนเดี๋ยวจะใส่คนแทน
เบาแก๊สนิดนึง
ใกล้แล้วครับรออีก
ไม่เกิน5 นาที
ถูกต้องครับผม
ไม่เกิน5 นาทีนะครับตอนนี้ก็ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม
ให้ดู
ท่านผู้ชมยืน เหมือนผมแบบนี้นะ
ของไข่
จะได้กลิ่นความหอมรสชาติโอ้โห ขึ้นจมูกนะครับผู้ชม หอมมากท่านผู้ชม อีกนิดนึงฮะยังไม่สุกดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ ต่อไป เราจะใส่ผักนะครับผักที่เรา บอกไปอันนี้ถ้าเป็นคนเหนือจะรู้กันดีนะครับว่าผักคนนี้นะครับกินได้ครับ ตัวนี้กินได้นะครับกินได้แล้วก็
งั้นทุกคน
กะเพราครับกะเพรา แล้วก็ ใบ กะเพราควายนะครับเนี่ยครับ คนเหนือเขาจะเรียกว่าใบจันนะครับ ใบจันครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักตัวนี้ไป ก็จะให้รสชาติมันหอมยิ่งขึ้นนะ
เราก็นึง
รอสักครู่นะครับ
ใส่คู่ครับใส่ชุดตีได้ดี
ตอนนี้ชิมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะชิม
ลองดู ใส่ไปดูดิ
เนี่ยผมจะลองชิมแล้ว นี่ครับ สุดยอดนะครับท่านผู้ชม เผ็ดร้อนนะครับ เผ็ดร้อนมากครับ เดี๋ยวเราใส่ผักไปมันจะ หอมกว่านี้นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้วครับท่านผู้ชม จะได้ที่แล้วครับ ท่านผู้ชมดูหน้าตาครับเนี่ยครับ
ควัน
สุดยอดครับ หอมครับ รับรองเด็ดแน่ครับ
ในโรงเรียนนะ
เดี๋ยวผมจะไป มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมนี่ใส่พวงไข่นะครับ ไข่เป็นลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผักนะฮะ แล้วก็ใส่ผักนะครับ นะผักที่ผมบอกเมื่อกี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ ผมจะใส่ลงไปครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ไปตกปลาสักมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยมีเวลาครับช่วงนี้งานผมเยอะมากครับนี่ครับเดี๋ยวดูทิปทำกับแกล้มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผักลงไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่หมดเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่ให้หมดเลย ครับ นะ ใส่เสร็จแล้วเราก็คนให้แบบผักสุกพอดีนะฮะ แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะ กระทะมันเล็กไปหน่อยครับ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม ถ้าผมไปตกปลานะครับท่านผู้ชมผมจะมีเมนูมาทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแน่นอนนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้กลิ่นหอมมากนะฮะ เราต้องคนนะกระทะเรามันเล็กไปหน่อย นะครับ ผักนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องให้สุกมากนะครับให้แบบพอดีนะครับ แบบกรอบหน่อยๆนะครับกรอบหน่อยๆเดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านผู้ชมดูนะครับผักตัวนี้นะครับท่านผู้ชมคนเหนือนะครับจะรู้นะครับกินได้จริงๆนะครับผมจะกินให้ดูนะครับ หวานนะครับท่านผู้ชม หวานมากนะครับ เนี่ยฮะตอนนี้ก็ได้ที่นะครับผมจะเบาแก๊ส เนี่ยผมจะตักใส่จาน นะครับ ว่าไก่บ้านนะครับ เมนูนี้ สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมหอมครับเดี๋ยวผมปิดแก๊สก่อนนะ
โอเคครับที่เราทำกับข้าวเสร็จ นี่ตอนนี้เราจะมาชิมกันว่ามันจะอร่อยสักขนาดไหน นี่ดูเลยครับ
ผัดไก่นะครับ
ผัดไก่บ้านครับผม
มาชิมกันเลยนะครับ
อันนี้ ไม่ใช่อะไรฮะน้ำชา
น้ำชาครับ
เออ
รู้กันว่าเรารู้กันน้ำชา
ครับผมครับ
รีวิวขี้เมาเนี่ยนะลูก
เอา
เดี๋ยวผมจะ กินชาก่อนนะเย็นมาผมต้องมีชานะครับ
ครับผมนี่
ถามจริงเอาสมองส่วนไหนคิดกัน นะ
นี่มันต้องมี
หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชม
ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ว่าอร่อยขนาดไหน
นี่ครับผมจะ
นี่ที่เราทำมานี่
ชิมนะครับ
ดูนี่
สุดยอดนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ร้อนครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
สำหรับวันนี้นะครับ ผมทำเมนูกับแกล้ม
กับ
อะไรนะ
น้ำชา
น้ำชาคั่วไก่
ใช่
คลิปหน้าจะให้ผมทำอะไรนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะครับผมจะ
จะทำให้ดู
ทำให้ผู้ชม ได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นกำลังใจดีให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับผม